การแข่งขันทำเค้กขนมไหว้พระจันทร์ครั้งแรกของ The Rolling Pinn มาแล้วค่ะ ซึ่งโจทย์ในครั้งนี้คือสีแดง และต้องมีขนมไหว้พระจันทร์ของเราอยู่ในเค้กด้วย เริ่มทีมแรกกับเชฟเจน อุปสรรคคือมาตั้งแต่เริ่มเลย ก็เลยต้องใช้ความรุนแรงนิดนึง ซึ่งด้านบนจะทำเป็นดวงจันทร์ แล้วสลัดด้วยสีทองด้านข้าง ส่วนแผ่นๆนี้คือแป้งเวียดนามที่เอาไปอบขึ้นรูปไว้ แล้วเอามาสเปรย์สีทอง ตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เอาไปปักรอบๆเค้กเลย คือใหญ่อลังการมาก อลังการเข้าไปอีก โดยการปั้นฟองดองเป็นน้องกระต่ายตัวนี้ ก็เอามานั่งคู่กับกล่องขนมไหว้พระจันทร์ไปเลย ตกแต่งด้วยฟองดองรูปก้อนเมฆกับดาว แล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาขนมไหว้พระจันทร์ทั้งสี่รสชาติของเรามาติดไว้ด้านหน้าเค้กรีดฟองดองเป็นแผ่นทำเป็นรูปพัด ตกแต่งไว้ด้านข้างแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จแค่ทีมแรกก็ยังอลังการขนาดนี้แล้ว ไปต่อที่ทีมสองกับเชฟตุ๊ตู้มากับเค้กสีแดงรูปหกเหลี่ยมสามชั้น ที่ตัดอยู่นี้คือแผ่นเวเฟอร์ที่เอามารีดทับกับแผ่นฟองดอง แล้วเอาไปแปะให้รอบเค้กเลย ตกแต่งด้วยแผ่นฟองดองที่ปั้นเป็นดอกไม้ แล้วก็ต้องไม่ลืมขนมไหว้พระจันทร์ทั้งสี่รสชาติของเรา ส่วนด้านบนจะเป็นน้องกระต่ายที่ถือไส้คัสตาร์ดไข่เค็มอยู่ด้านบน ส่วนอันนี้ก็เป็นแผ่นแป้งเวียดนามที่ชุบด้วยสีผสมอาหารสีฟ้า ตกแต่งด้วยก้อนเมฆที่ทำมาจากฟองดอง เพิ่มความอลังการด้วยการติดไฟเข้าไป ปิดท้ายด้วยสเปรย์ทองก็เป็นอันเสร็จ อี พี หน้ายังเหลืออีกหนึ่งทีม แต่ขอแวะกระซิบนิดนึง ว่าตอนนี้มีโปร ซื้อขนมไหว้พระจันทร์สองกล่องแถมไปเลยหนึ่งกล่อง เฉพาะกล่อง แปด ชิ้นเท่านั้นนะคะ คลิปหน้าไปฟัง present แล้วมาลุ้นกันว่าทีมไหนจะชนะ